สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงกิโลดวงคลิปนี้ เราจะมาในข้อที่ว่าเหตุด่วนเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ทำร้ายคุณนะคะ สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และก็ไลค์แชร์นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ลัคนาราศีของคุณและเขานะคะ ลิบาราศีตุลธาตุลม ยูเรนัสชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ เจมินายราศีมิถุนธาตุลม แคปริคอนราศีมังกรธาตุดิน วัฒนน้ำมีนกรกฎพิจิก ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็มูลราศีมีนราศีกรกฎ ตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขามีเจ็ดสิบ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ห้า ยี่สิบสาม สาม แล้วก็สิบสี่นะ เดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของคุณก่อนนะคะ ว่าจะมีเหตุการณ์เรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เราจับได้ไพ่พรหมยานนะคะ เป็นไพ่ขงเบ้ง ไพ่พระเพลิง ไพ่พระราหู ไพ่เท้าทัตรสนะคะ แล้วก็ไพ่กามเทพนะคะ สำหรับนะคะ การทำนายดวงของคนที่มาเจอคลิปลงคลิปนี้นะ ตัวของคุณเนี่ยได้ไพ่ขงเบ้งนะคะ ก็หมายถึงในเรื่องของการมีการเริ่มต้นศึกษาหรือว่าเรียนรู้วิชาต่างๆ ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม หรือว่าตัวคุณเองนะคะ เป็นผู้ที่อย่างรู้เป็นผู้ที่สั่งสมความรู้ความสามารถนะ แล้วก็มีระบบแบบแผนในการทำความเข้าใจบรรลุถึงวุฒิภาวะ สติปัญญาเป้าหมายในชีวิตนะ วิชาความรู้ สิ่งเหล่านี้ทำให้ตัวของคุณมีประสิทธิภาพผลักดันตัวเองประสบความสำเร็จ แล้วก็เป็นที่ยอมรับกับบุคคลอื่นนะ พลังงานของคุณเป็นผู้อย่างรู้ดินฟ้านะ รู้ทุกเรื่องราว รู้ทุกสถานการณ์เหตุการณ์ เป็นนักวางแผนนะคะ เป็นผู้ที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็มีความนึกคิดนะเหนือกว่าคนอื่นๆ พลังงานของคุณจึงมีความโดดเด่นนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้ด้วย และไพ่พระเพลิงนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ มีในเรื่องของ ความนะคะ ความขัดแย้งนะ หรือว่ามีเรื่องราวที่ทำให้คุณทุกข์กายไม่สบายใจเข้ามา ฉะนั้นณช่วงนี้เวลานี้ให้สงบเสงี่ยมนะคะ สติอารมณ์จิตใจแล้วก็ ใช้ความสุขุมเยือกเย็นนะคะ รอบคอบในการแก้ไขปัญหาต่างๆ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา แล้วก็ให้มีสติในการยับยั้งชั่งใจ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการงานบุคคลรอบข้างนะคะ ทำให้เกิดความตึงเครียดในสถานที่ทำงานเบื่องานอยากออกงานอยากเปลี่ยนงานได้นะคะ และไพ่พระราหู ก็จะหมายถึงตัวของคุณนะคะ จะเกิดความหดหู่ จะเกิดความเสื่องซึม ความว้าเหว่ ทุกข์ทรมานใจ แล้วก็อาจจะพบเจออุปสรรคปัญหาอันหนักหน่วง นะ แล้วก็ตัวของคุณเนี่ยอาจจะถูกใส่ร้ายป้ายสี มีคดีความคดโกง ถูกทรยศหักหลังจากเพื่อนรักและบุคคลรอบข้างนะคะ ก็ อย่ามีในเรื่องของกิมานะนะ จงเชื่อมั่นในตัวเอง อย่าหลงผิดนะ แล้วก็ให้สำนึกคิดนะถึงการที่มีเกิด การทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้ง อันสาเหตุทำให้หน้าที่การงานของคุณสะดุดหยุดชะงักลงนะคะ ก็ใจเย็นๆไว้ก่อน อย่าเพิ่งซีเรียส อย่าเครียดนะคะ วางแผนชีวิตให้ดีนะ ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์เรื่องราวที่ทำให้คุณลำบากในอนาคตข้างหน้า ท้าวทัตตรส เป็นไพ่แห่งความสิริมงคลนะ แล้วก็บุคคลที่จับได้ไพ่ใบนี้จะได้รับการดูแลคุ้มครองจากเทพพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้จะประสบภัยอันตรายอย่างแค่ไหนก็ตามจะแคล้วคลาดปลอดภัย และจะไม่บาดเจ็บนะคะ ก็มีในเรื่องของพลังงานวิเศษ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึง นะคะ การงาน การเงินมีความมั่นคงในชีวิต มีพลังงานเร้นลับ มีญาณสัมผัสพิเศษ เป็นผู้อย่างรู้และมีความสามารถพิเศษเหนือกว่าคนอื่นๆนะคะ ฉะนั้นคุณอาจจะมีเซนส์หรือว่าคุณสัมผัสรับรู้เหตุการณ์เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้าได้ สำหรับคนโสดนะคะ ที่จับได้ไพ่กามเทพนะ เดี๋ยวดูกันว่ากำลังที่จะมีความรัก หรือว่ากำลังที่จะตกหลุมรัก เป็นช่วงแห่งการที่ตัวของคุณเนี่ย จะมีอะไรที่มันสดชื่นนะคะ จิตใจแจ่มใสเบิกบานร่าเริงสนุกสนานมีความสุขกับคนรักถ้ามีคู่แล้ว แต่ถ้ายังไม่มีคู่ คุณจะมีแต่ความอบอุ่นนะคะ มีความอ่อนโยน มีเหมือนกับว่ามีคนเข้ามาทำให้ตกหลุมรัก หรือว่าไปตกหลุมรักเขานะ จะเกิดความชุ่มฉ่ำนะในหัวใจ แต่ว่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความเสน่หา ความเพ้อฝันนะคะ ก็ ตรวจสอบ คนรักที่จะเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหน บางคนท่านคือเข้าแอปพลิเคชันหาคู่ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อาจจะถูกพวกมิตร นะมิจชี่หลอกลวงเอาก็ได้นะคะ หรือว่าตรวจสอบคนรักที่เข้ามา อาจจะ เขาอาจจะมีคู่แล้ว หรือว่ามีความสัมพันธ์มาก่อนหน้าเรานะคะ อย่าเพิ่งหลงไหล อย่าเพิ่งคลั่งไคล้ไปกับความรักครั้งนี้เนาะ ส่วนพลังงานของ ศัตรูของคุณคนที่ทำร้ายคุณนะคะ เหตุด่วนเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับศัตรูของคุณมาดูพลังงานของศัตรูของคุณก่อนเป็นพลังงานแบบไหนเป็นคนแบบไหนนะคะ ตัวของคุณมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันอะไรกับศัตรูคนนี้นะคะ พลังงานศัตรูของคุณคนนี้นะคะ เรามาดูคำใบ้ บางคนท่านมีหลายคนเนาะ มีศัตรูหลายคนนะ มีหลายทิศหลายด้านนะคะ ก็ถือได้ว่าพลังงานของศัตรูนะคะ ถ้าเราคิดในพลังงานบวก เรื่องราวบวกๆนะคะ ก็ถือได้ว่าคนเหล่านี้ที่มาสร้างปัญหากับเรานะ เป็นบททดสอบในชีวิตแล้วกันเนาะ บางคนบางท่านบอกว่าน่าเบื่อนะคะ ไม่ต้องมาทดสอบฉัน ฉันอยากอยู่สงบเงียบๆนะคะ พลังงานศัตรูของคุณนะ คำใบ้ของเขาคนนี้ The Devil เลยจ้า สิ่งลี้ลับนะคะ พลังงาน Devil นะคะ ถ้าเรามองในแง่ลบ Devil เนี่ยเป็นพลังงานของปีศาจ พลังงานของความมืด มัวเมา ลุ่มหลง กิเลสตัณหาราคะนะคะ รักซ้อน รักสามเศร้า Third Party และพลังงานของคนที่มีความโกรธแค้นชิงชังคุณ ถึงขนาดนะคะ อาจจะทำคุณไสยหรือว่าทำให้คุณบาดเจ็บนะคะ บาดเจ็บ หรือว่าป่วยหนักได้เนี่ย พลังงาน Devil เนี่ยนะคะ พลังงานที่แบบมืดมืดมัวมัวนะคะ ไม่มีใครชอบเนาะ พลังงาน Devil แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความรัก พลังงาน Devil เนี่ย ถือได้ว่าเขาอะตกหลุมรักคุณหัวปักหัวปั๊มเลย พลังงานคนคนนี้เจ็บปวดนะคะ เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษคุณนะคะ แล้วก็เหมือนสิบดาบอีก แสดงว่าเขาแค้นเคืองคุณมากนะคะ แค้นเคืองพลังงานของคุณที่เขาไม่สามารถที่จะทำร้ายบั่นทอนจิตใจของคุณได้ เพราะคุณนะคะ ใช้ความรักความเมตตาในการดำรงชีวิตนะคะ คุณจะเจอประสบพบเจอปัญหาเรื่องราวต่างๆ คุณก็มักที่จะเป็นคนที่ให้อภัยหรือว่าให้อโหสิกรรมนะคะ แก่คนที่เข้ามาทำร้ายคุณ ไม่ว่าจะรูปแบบต่างๆ เชื่อว่าคุณน่าที่จะประสบพบเจอปัญหาชีวิตมามากมาย ปัญหาการเงิน ปัญหาการงานบุคคลรอบข้าง แต่คุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าสามารถที่จะอยู่บนโลกใบนี้ได้นะอย่างสันติภาพ เพราะว่าคุณเป็นคนจิตใจดี นะคุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนรอบรู้ คุณเป็นคนที่รู้ทันคนมีไหวพริบปฏิภาณนะแล้วก็รู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดี แล้วก็ถือได้ว่าตัวของคุณเนี่ยคือได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ภยานอันตรายต่างๆ หรือว่าพลังงานลบๆ พลังงานมืดมัวนะแม้เขาจะทำอะไรคุณนะคะ แม้เขาอยากจะให้คุณนะล้มหายตายจากไปจากชีวิตของเขา แต่เขาก็ทำไม่ได้ พลังงาน The Devil เนี่ยมันกลับไปครอบงำจิตใจของเขา ความลุ่มหลงของเขา กิเลสตัณหาราคะนะสิ่งต่างๆ ที่ครอบงำทำให้ตัวของเขาคนนี้ไม่สามารถที่จะโค่นล้มความเข้มแข็งในจิตใจของคุณได้นะเขาจึงหนีไป หรือว่าเขากำลังที่จะเหมือนกับหลบไปเยียวยาความรู้สึกของตัวเอง ความคิดของตัวเอง ทัศนคติของตัวเองณตอนนี้เวลานี้มันเป็นพลังงานของคนที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีการทำร้ายคุณหลายรูปแบบนะทั้งส่งพลังงานลบเอ่ยทั้งสาปแช่งคุณเอ่ยทั้งอยากจะเห็นครอบครัวของคุณนะเจ็บปวดนะเจ็บช้ำน้ำใจ ทั้งอยากจะทำลายชีวิตครอบครัวของคุณทำลายการงานการเงินของคุณ แต่ตอนนี้เขาทำไม่ได้ เขาทำอะไรคุณไม่ได้นะคะ ตอนนี้หกดาบเนี่ยนะคือแบบหนีไปแล้วนะคะ เหมือนกับล่อนเล่พเนจรหายเงียบไปสักพักหนึ่งนะไปทำใจไปคิดหาวิธีหาแผนการที่จะมาเอาชนะคุณให้ได้นะคะ ตอนนี้เขากำลังคิดอยู่กำลังรออยู่ว่านะจะทำอย่างไรต่อไปกับชีวิตของคุณดีนะคะ เขาไม่ได้ลดลาวาศอกกับการที่หายเงียบไปจากชีวิตคุณนะ คนที่ทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ แล้วก็อีกพลังงานหนึ่งเป็นพลังงานของคนที่เหมือนอกหักผิดหวังเสียใจหรือว่าเหมือนกับเขานะหลงไหลหลงรักชอบในตัวคุณมากๆนะคะ แต่เขาไม่สามารถที่จะกลับมานะพูดคุยหรือว่าสานสัมพันธ์กับคุณได้ เป็นพลังงานของคนที่แอบรักคุณอะนะคะ แต่ที่แน่ๆคือพลังงานของผู้หญิงนะที่เหมือนกับอยากจะกลั่นแกล้งคุณนะแต่โค่นล้มจิตใจอันเข้มแข็งของคุณไม่ได้ เพราะคุณมีจิตใจที่เอ่ออ่อนโยนนะคะ มีจิตใจที่เมตตา แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเหตุร้าย เหตุด่วนเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ทำร้ายคุณหรือว่าคิดร้ายกับคุณนะคะ เขาจะได้เจอเหตุการณ์เรื่องราวแบบไหนณตอนนี้เวลานี้ คือเขาหนีไป <laughs> กัก <laughs> เรียกว่าอะไรอะกบดานชีวิตของเขาอยู่นะคะ เพราะว่าเขาทำอะไรคุณไม่ได้เนาะ มาดูเหตุด่วนเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับคนที่ทำร้ายคุณ คนที่คิดร้ายกับคุณนะ มาดูซิ ถึงขนาดที่จะต้องไปแบบไปแก้ไขปัญหาของตัวเองก่อนนะคะ คนคนนี้ The Temperance มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการเดินทางนะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับสี่ดาบนี่ เดินทาง เออ เหมือนไปแก้ไขสถานการณ์เหตุการณ์บางเรื่องบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเขา ห้าดาบนะคะ เขาเจอเหตุด่วนเหตุร้าย เขาเจอนะสถานที่ทำงานหรือว่าเอ่อมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในการทำงานของเขานะคะ เขาได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ทำงานที่นะหนักหน่วงนะคะ ห้าดาบเนี่ยคือต้องไปแข่งขันต้องไปทำภารกิจที่มันต้องต้องเหน็ดเหนื่อยต้องใช้แรงต้องออกแรงต้องใช้สติปัญญาความรู้ความสามารถไม่งั้นเขาจะโดนบ้องเท่งนะคะ จากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชาของเขานะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคือจะต้องกลับไปไปตั้งใจทำในภารกิจของตัวเองก่อนที่ได้รับมอบหมายนะ ถ้าทำไม่สำเร็จนี่อาจจะมีผลกับการใช้ชีวิตของเขาก็ได้ หรือว่างานเขาหนักนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงของเอ่อบริษัทที่ทำงานมี โอ ที หรือว่างานหนักเนี่ย คือแบบไม่มีเวลาที่จะมีกระจิกกระใจมากลั่นแกล้งมาทำร้ายคุณนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าจะต้องไปรับภาระหน้าที่นะ คิดหาวิธีหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานของเขา คือมีหน้าที่รับผิดชอบมอบหมายหน้าที่ของตัวเองอะ ไม่งั้นคือแบบอาจจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยหลุดจากตำแหน่งก็ได้นะคะ อืม ไม่งั้นจะเหมือนกับว่าตำแหน่งที่ครองมงกุฎอยู่เนี่ยอาจจะหลุดนะไปเป็นของคนอื่นได้ด้วยนะคะ ก็ไปทำภาระหน้าที่กิจการงานของเขา เพราะว่าเขาจะต้องมีคู่แข่งนะคะ และนะคะ เหตุด่วนเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับคนที่คิดร้ายกับคุณทำร้ายคุณ The Lover The Devil นะคะ มีปัญหาความรัก ถ้าคนคนนี้เขามีแฟนเขาแต่งงานมีครอบครัวมีคู่แล้ว แสดงว่าเขากำลังที่จะมีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ แฟนคนรักของเขาน่าที่จะนะ เออ สร้างเรื่องสร้างราวสร้างปัญหาให้กับเขาเนี่ย มีรักซ้อนหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นตัวเขาเองเนี่ยมีปัญหาความรักนะคะ กับคู่รักกับคนรักของเขาเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของรักซ้อนในเรื่องของรักสามเศร้านะ ไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวนะ มีความเครียดนะ คือแบบว่าถ้าไม่ไปเคลียร์เนี่ยนะ คนรักอาจจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีนะ ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขค่ะ ณ ตอนนี้เวลานี้มีปัญหาครอบครัว มีปัญหาการงานรุมเร้าใหญ่เลยนะคะ คนรักสามีเนี่ยจะหอบผ้าหอบผ่อนหนีแล้ว เขาต้องไปเคลียร์ปัญหาครอบครัวปัญหาคนรักเขาอยู่นะคะ ก็เลยไม่มีเวลาจะมานะคะ คิดหาวิธีกลั่นแกล้งคุณนะ เหตุด่วนเหตุร้ายที่เกิดขึ้นกับคนที่คิดร้ายกับคุณ The Justice โอ มีกฎหมายนะคะ มีกฎหมาย มีข้อบังคับนะ ให้เขาจะต้องไป นะจับจ่ายหรือว่าชำระ ในเรื่องของหนี้สินนะคะภาระที่เขาก่อไว้อาจจะเป็นรายจ่ายนะคะหรือว่าเงินกู้หรือว่าค่าผ่อนรถผ่อนบ้านต่างๆ ถูกนะคะเหมือนกับว่าเขาเคยไปลดหย่อนหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแต่ตอนนี้ถูกทวงถามแล้วนะถ้าไม่ชำระถ้าไม่จ่ายภายในสามเดือนนี้นะคะก็จะต้องเหมือนกับว่าเออโดนยึดบ้านโดนยึดรถ นะหรือว่าโดนหมายศาลหรือว่าข้อกฎหมายบังคับคดีความแน่ๆต้องไปแล้วต้องไปเคลียร์นะคะโอ้โหปัญหารุมเร้าจริงๆนะคนคนนี้นะคนที่คิดร้ายทำร้ายคุณเนี่ยเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพูดหรือว่าทำร้ายคุณมันสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาหมดเลยเก้าดาบ โอ้ยไม่ใช่เก้าคทานะคะอย่าใส่ร้ายเขามันหนักไปเก้าคทาคือเหตุการณ์เรื่องราวนะความทุกข์ใจปัญหาร้อนอกร้อนใจในอดีตมันสะท้อนย้อนกลับมาหาเขาคำคอรหานินทา นะคะของเขาที่เหมือนกับว่าเคยพูดหรือว่านะเคยนินทาคนอื่นสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาหมดเลยค่ะ นะคะสิ่งที่เขาใส่ร้ายคุณหรือว่าใส่ร้ายคนอื่น นะคะมันเหมือนกับว่าตอกย้ำซ้ำเติมความรู้สึกของเขาเองเขาเจอเองค่ะ การเรื่องราวต่างๆนะการนินทาใส่ร้ายป้ายสีเพื่อนร่วมงาน นะคะหรือว่าคุณใส่ร้ายคุณมันกลับไปหาเขาหมดเลยปัญหาความทุกข์ใจความไม่สบายใจปิดบังไม่อยู่แล้วความลับ นะคะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเหมือนกับว่านินทาเรื่องราวของคนอื่นความลับของคนอื่นความทุกข์ของคนอื่นนะคะพูดสนุกปากเลยแต่ตอนนี้ตัวเองเจอเองนะคะความลับมันเก็บไม่อยู่ไม่มีความลับบนโลกใบนี้นะคะแล้วก็ถูกเปิดโปง นะชีวิตของตัวเขาเองถูกเปิดโปงโดยคนที่เหนือกว่าเขานะมีคนที่รับรู้เรื่องราวของเขานำมาพูดให้เขาอับอายขายขี้หน้าในสถานที่ทำงานนะคะนี่แหละคือพฤติกรรมที่เขาเคยทำร้ายคุณเขาเจอเองเขาเจอกับตัวเขาแล้ว และเหตุด่วนเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นกับเขาเขาไปขอร้องขอความช่วยเหลือนะจากคนอื่นๆนะขอความเห็นอกเห็นใจจากคนอื่นๆแต่นะไม่มีใครที่จะให้ความช่วยเหลือเขาเลยทุกคนต่างนะปฏิเสธการขอความช่วยเหลือจากเขานะไม่สนใจเขานะไม่แคร์เขานะแล้วก็เหมือนกับเมินหน้าหนีใส่เขาเลยนะคะไปเลยเนี่ยเอ่อประมาณที่แบบว่าคนอื่นๆที่เหมือนกับ เป็นเป็นคู่อริของเขาเนี่ยหรือว่าคนที่เขาเคยพูดจาใส่ร้ายนะเหมือนกับว่ามารู้ความจริงเนี่ยเธอก็นินทาฉันเหรอเธอก็พูดใส่ร้ายฉันเหรอเนี่ยสิ่งที่เธอพูดมาเนี่ยมันมันอยู่ที่ตัวเธอเองหมดเลยนะ เธอเป็นคนพูดเอง เธอเป็นคนสร้างเองเนี่ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นแต่สุดท้ายแล้วนะขว้างงูไม่พ้นคอ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดการเขาแล้วหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ที่เหมือนกับว่า จับจ้องมองเขาอยู่พฤติกรรมของเขาคือเป็นพฤติกรรมที่ไม่น่ารักนะยุ่งวุ่นวายแต่เรื่องชีวิตของคนอื่น แต่ชีวิตของตัวเองเอาตัวไม่รอดสุดท้ายแล้วนะก็ตกม้าตุยนะคะ เหมือนกับว่าโดนตัดสินแล้วนะโดนคนอื่นพิพากษาแล้วกับพฤติกรรมคำพูดของเขาไม่มีใครเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจเขาอีกต่อไป ไม่ว่าเขาจะพูดหรือว่านะคะขอความช่วยเหลือจากใครไม่มีใครเห็นอกเห็นใจเขาตอนนี้นะเขาตัวเปล่าเล่าเปลือยเขาไม่เหลืออะไรอีกแล้วนะคะ The Moon เนี่ยทุกข์ใจลำบากใจในเรื่องของการเงินในเรื่องของครอบครัวนะคะจะไปปรึกษาใครจะไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครอยากจะเชื่ออยากจะฟังหรอกนะไปคุยคนเดียวเลยไป ไปคุยกับต้นไม้ ไปคุยกับทะเล ไปคุยกับแม่น้ำเลยไป อารมณ์เนี้ยอารมณ์ที่แบบว่าก่อนหน้านี้นะเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขสนุกสนานสนุกปากเขานะคะ แล้วก็คนคนนี้รู้สึกว่าคือเป็นคนที่เหมือนกับชอบพูดจาใส่ร้ายคนอื่นอะนะเหมือนกับว่าสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยตัวเองทำมาหมดแล้ว นะคะ มันเป็นประมาณที่เหมือนกับว่ารับรู้เรื่องราวของคนอื่นไปทั่วเลย แต่เรื่องของตัวเองทำเป็นปิดเงียบ แต่พอนะเรื่องมันแดงออกมา ความลับนะในชีวิตของเขาเนี่ยมันแดงออกมาปัญหาการงาน ปัญหาการเงินปัญหาครอบครัวนะคะ มันแดงออกมาเนี่ยนะอยู่ไม่ได้นะคะคีบลูกตัวเองมาตั้งนานสุดท้ายแล้วความลับมันเปิดเผย ปัญหาการเงินนะปัญหาต่างๆ ที่เขาเคยว่าเขาต่อว่าให้คุณเนี่ยตอนนี้เขากำลังประสบปัญหานะความทุกข์ยากความลำบากใจทำตัวแบบกินหรูอยู่สบาย แต่ตอนนี้นะคะต้องทำงานหนักต้องเหน็ดเหนื่อยนะคะ The Judgment นะโดนเหมือนกับว่าโดนพิพากษาโดนเอ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดนผลกรรมที่เขาเคยพูดเคยทำกับคนอื่นๆไว้นะความทุกข์ยากความลำบากใจเกิดขึ้นกับเขาแล้วนี่แหละนะคะถึงเวลาที่เขาจะต้องชดใช้เวรกรรมในสิ่งที่เขาพูดในสิ่งที่เขาทำกับคุณไม่ว่าเขาจะแก้ตัวหรือว่าพูดให้คนอื่นเชื่อเขาไว้ใจเขาแค่ไหนไปขอความช่วยเหลือใครก็ไม่มีใครช่วยเอาไหนเธอบอกว่าเธอรวยไงไหนเธอบอกว่าเธอมีตังไงนะคะคือจะมายืมเงินฉันได้ยังไงอารมณ์นี้อารมณ์มีปัญหาในเรื่องของการเงินนะสภาวะหนี้สินหรือว่าเป็นช่วงที่จะต้องจ่ายค่าเทอมนะคะจ่ายค่าใช้จ่ายคือแบบค่าค่าใช้จ่ายรุมเร้าเขามากๆนะคะเออหาเงินไม่ทันหมุนเงินไม่ทันตอนนี้คือแบบ คือสร้างภาพลักษณ์มาดีมากแต่แบบพอเหมือนกับว่าเดือดร้อนจริงๆเนี่ยนะไม่มีใครช่วยเหลือนะเออไหนบอกว่าเธอรวยไงไหนบอกว่าเธอมีเออสามีดีนะช่วยหาเงินไงไม่เดือดร้อนไงนะคะก็ไปขอร้องให้สามีเธอครอบครัวของเธอช่วยสินะเพื่อนๆก็บอกแบบนี้ไม่มีใครช่วยเหลือเขาได้ในเรื่องของการเงินนะเขาพยายามที่จะเหมือนกับว่าทำตัวน่าสงสารนะคะให้คนอื่นเห็นอกเห็นใจแล้วก็ทำตัวขยัน นะคะ เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเรียกร้องความสนใจจากคนอื่นๆนะ หรือว่าขอ ขอความช่วยเหลือหรือว่าเหมือนกับว่าตกลงพูดคุยนะกับเจ้าหนี้อะไรเงี้ย คือเหมือนกับ คือทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คนอื่นเห็นใจนะ ก่อนหน้านี้คือทำเป็นหยิ่งผยองจองหองนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยร่ำรวยนะ ตัวเองกินดีอยู่ดีมีความสุขนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ ไม่มีใครเชื่อเขาแล้ว คำพูดของเขาเนี่ยเจ็ดดาบเนี่ย คืออนาคตข้างหน้าก็เหมือนกับว่าไม่รู้เขาจะเอาตัวรอดยังไง แม้ว่าจะมีคนมาช่วยเหลือเขาบ้าง หรือว่าพอที่จะเหมือนกับประคับประคองชีวิตไปได้บ้าง นะ หรือว่าเหมือนกับ เอ่อ สามีคนรักของเขา หรือว่าคนในครอบครัวของเขานะ พอที่จะเหมือนกับตกลงคุยกันได้ แต่อนาคตข้างหน้าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ ถึงขนาดที่แบบว่าพอมีปัญหาในเรื่องของการเงินเข้ามา ความรับผิดชอบเข้ามาเนี่ย อาจจะเหมือนกับ มีปัญหาครอบครัว ปัญหาคนรักได้ด้วยนะ ถึงขนาดที่จะแตกแยกแตกร้าวหรือว่าแบ่งทรัพย์สมบัตินะ แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะ อืม มาดูซิ มาขยายพลังงานของสามคทาหน่อยว่าอนาคตเนี่ยเขาคิดจะทำยังไงต่อไปนะคะ คนคนนี้เหตุด่วนเหตุร้าย เขาคิดอยากจะลงทุนหรือว่านะ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างพูด โน้มน้าวจิตใจให้คนอื่นเห็นอกเห็นใจเขาว่าตัวของเขาเนี่ยยังอยู่ดีมีความสุขนะ ขอให้เชื่อมั่นในเครดิตของเขานะคะ แต่จริงแล้วไม่มีนะ คือพูด นะ ใช้ในเรื่องของการโน้มน้าวจิตใจนะ ให้คนเชื่อว่าภาพลักษณ์ของเขายังดูดีอยู่นะ จริงๆแล้วคือแบบไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตของเขานะคะ คือนอกจากจะเหมือนกับว่าดิ้นรนนะ ในเรื่องของการเงิน แล้วก็เหมือนกับหาคนมาช่วยเหลือนะ support เนี่ยนะ ตอนนี้เวลานี้คือแบบมีความเครียดมากเลยนะ อาจจะเหมือนกับหมดหนทางนะ กำลังที่จะสิ้นเนื้อประดาตัวแล้ว สามีก็จะเลิก มีปัญหาครอบครัวอีกนะ จะเป็นยังไงนะ ตอนนี้เวลานี้พลังงานของเขานะคะ กำลังอยู่ในช่วงของการที่แบบเรียกว่าเคว้งคว้างน่าดูเลยนะ มาดูซิว่าอนาคตของเขานะคะ เหตุด่วนเหตุร้ายที่จะทำให้ชีวิตของเขา ที่ทำร้ายคุณเนี่ย คนคนนี้แปดดาบ ไม่มีทางออกนะคะ มืดแปดด้าน แม้ว่าเขาจะ ไปมองหาคนมาช่วยเหลือนะ อ้อนวอนขอร้องให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยเหลือเขา เห็นอกเห็นใจเขารอบข้างครอบครัว ก็ไม่มีใครช่วยเหลือเขา แม้เขาจะไปทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร หรือว่าสำนึกผิดใดๆนะ แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะ เขาก็ต้องชดในเรื่องของผลกรรม การที่เขาพูดเสื่อมเสียชื่อเสียง หรือทำร้ายคุณต่างๆนานาเนี่ยนะ The Devil สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ และก็เจ้ากรรมนายเวรไม่ปล่อยเขาแน่ๆ เขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เขาทำกับคุณที่มันสูญเสียอย่างหนักนะคะ ดูสิ The Devil พร้อมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะคะ ไม่ปล่อยเขา เขาไม่สามารถที่จะหลุดพ้นบ่วงกรรมตรงนี้ได้นะคะอืมหรือว่าถ้าหากคนคนนี้คิดทำร้ายคุณในเรื่องของการสาปแช่งคำสาปแช่งของเขาก็สะท้อนย้อนกลับไปหาเขาอย่างมหันต์เลยนะคะ อันนี้คือไม่ได้สาปแช่งเขานะอ่านตามหน้าไพ่เพราะว่าไพ่ The Devil คือสุดของพลังงานปีศาจนะคะ แล้วก็ไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะคะ ที่ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ก็เหมือนกับว่าสะท้อนนะความชั่วร้ายในตัวเขากลับไปหาเขาเนี่ย The Magician เนี่ยแม้เขาจะมีเรื่องของผลบุญนะที่เขาเคยสร้างไว้ แต่เขาไม่สามารถนำบุญเก่ามาสนับสนุนให้เขาหลุดพ้นในเรื่องของบ่วงกรรมตรงนี้ได้ เขาต้องชดใช้กรรมอย่างแน่นอน อย่างสาสมนะคะ อันนี้ก็ฟังเพื่อเป็นการนำทางไม่ใช่ให้มาสะใจอะไรขนาดนั้นนะคะ สงสารเขาตัวเราก็เหมือนกับเหมือนกับมีในเรื่องของการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันนั่นแหละ มีกรรมร่วมกันนั่นแหละ เขาถึงได้ก่อเวรก่อกรรมกับเรา แต่สุดท้ายแล้วนะ กรรมใดใครก่อกรรมนั้นก็คืนสนองนะคะ ฟังเพื่อเป็นวิทยาทานเป็นการนำทาง เป็นแนวทางของชีวิต ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ